ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ TCL Tab Pro 5G นะครับ ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับ ครับ ขอเริ่มจากหน้าจอนะครับ อยู่ที่ 10.36 นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ IPS LCD 24 บิต ถือว่าก็ใช้ได้นะ ในส่วนของ CPU นะครับ ให้มาเป็น Snapdragon 480 Octa Core 2.0 GPU มานะครับ ให้มาแบบ Adreno 619 นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้สบายเลยนะครับ แรมนะครับให้มา4จิกนะครับ ROM ให้มา 64 จิกนะครับ กล้องหน้าให้มา 8 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ HD 720p 30 frame rate กล้องหลังให้มา 13 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ HD 720p 30 และ 60 frame rate นะครับ แบตนะครับให้มาไม่ขี้เหร่เลยนะครับ 8,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับดูหนังฟังเพลงเบาๆนะครับ เล่นเกมเบาๆ ตัวนี้ก็น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า